สวัสดีค่ะ พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับบรรยากาศทงนาเนาะค่ะกับพามาเลาะสวนนี่ละค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกก็แห้งเติบอยู่พี่น้องแต่ว่ากับมันบ่พอมีน้ำแซ่ดอกค่ะ บรรยากาศช่วงนี้ก็ช่วงเช้าๆค่ะ เกือบจะสองโมงแล้วละแต่ว่าก็ ยังบรรยากาศดีอยู่ค่ะแดดบ่ฮ้อน ถางหญ้าออกไปก็ยัง ซุ่มอยู่ค่ะบัดนี้ ยานหญ้าขึ้นนะพี่น้องเพราะว่าถางหญ้าไปเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ค่ะฝนก็ตกใส่แต่ว่าก็ดีอยู่ค่ะฝนตกเพราะว่าหลังจากที่ว่าแรงมาโดนหลายแรงแบบบ่แม่นแรงธรรมดาค่ะ แบบแรงๆนะพี่น้องฝนบ่ตกเป็นเดือนกว่าๆนะคะ ตกบ่ตกแฮงจักเทื่อมีแต่ลิ้นซอแซซอแซน้อยๆแล้วก็หายไปบัดนี้เมื่อวานนี้ฝนลำลงมาอย่างแฮงเลยค่ะพอดี ใส่เข่าบ่ให้ตุยพอดีเนาะค่ะเข่าก็เริ่มเหลืองแล้วล่ะแต่ว่าถึกน้ำมือเช้านี่ก็ เขียวขึ้นน้อยนึงแล้วค่ะ แนมไปจะเห็นเป็นเหลืองๆได้พี่น้อง ปกตินี่เหลืองก็นี่ได้อค่ะ เพราะว่า ฝนเริ่มตกใส่ก็เริ่มแบบ เขียวขึ้นน้อยนึงนะคะ พี่น้องเบิ้ง เบิ้งเข่าเกือบเกือบสิบ่ได้กินเข่าแล้วค่ะ ถ้าอาจสิย้อนแสงในเด้อจักหน่อย ต้นบักเงาะกับโป่งมาใหม่อยู่ค่ะ ต้นบักเงาะ กำลังใส่ปุ๋ยไว้เมื่อวานนี่ค่ะ เพราะว่าสาวหมองฮูว่าฝนสิตกเนาะก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่เมื่อวานนี่ ปุ๋ยใส่เป็นสูตรไอ้นั่นเด้อค่ะ สูตร สูตรไอ้หกสามสามนะคะ นี่หมักงอนี่ ใส่หกสามสาม อุ้ยแดดส่องตาเลยพี่น้องช่วงนี้แดดมันกำลังตะเวนกำลังขึ้น ลองปลูกเบิ้งซื่อๆดอกค่ะหมักทุเรียน ถ้าเพื่อสิได้กินนี่ค่ะ ใส่ปุ๋ยมือวานนี่ค่ะ ใส่สูตรหกสามสาม ปุ๋ยเคมีชีวภาพ มูนี่ต้นน้อยค่ะสมองซื้อต้นน้อยมาปลูกจักสิเป็นไห้บ่เดี๋ยวเขารอเบิ่งกันแต่ว่าปีแรกมันอาจสิเป็นซาว่าซั่นเพิ่นว่า ปีสองฟังเบิ่งค่ะฝนตกใส่ ซุ่มขนาดเลย ซุ่มแฮง น้ำก็ไหลอยู่ แต่ละพี่น้องหามุมบ่เห็นเหลี่ยมตาไหลหามุมกองบ่เห็นค่ะ อืม ก็งามดีอยู่ค่ะ อันนี้คางไอ้ คางผาอีลุ้นเด้อค่ะกำลังขึ้นคาง นี่ค่ะปลูกสองเงา นี่ ปลูกไว้สองเงาค่ะเพราะได้อยู่ได้กิน ไปเดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ค่ะ ไปย่างไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งพี่น้อง กลับกล้องแล้วค่ะ อันนี้ต้นไอ้ นี่ ปลายใบเพิ่นมันคือแห้งๆแบบนี้เพราะว่ามันแรงโดนซะมันก็หดน้ำอยู่เด้อค่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้หด พอดีฝนตกมาชุ่มฉ่ำแล้วล่ะนี่ต้นอันนั้นนะพี่น้องไอ้ลำไยคริสตัล ลำไยคริสตัลค่ะ ใหญ่ไว้ตัวละค่ะ ปลูกง่ายๆเด้อพี่น้องแต่ว่าการที่จะเฮ็ดหน่วยนี่ก็บ่ฮู้คือกันว่ามันสิยากส่ำใดเพิ่นว่าปลูกง่ายแต่ว่าเฮาสิเอาหน่วยนี่ ก็บ่ฮู้ว่ามันง่ายหรือยากเนาะค่ะเพราะว่าบ่ทันได้ฮู้แต่ละพื้นที่คือกันเพิ่นว่าปลูกได้ทั่วภาคอีสานว่าซั่นอันนี้เงาะนาสารเด้อค่ะ ปลูกไปซั่นละพี่น้องบ่ค่อยงามปานใดต้นนี้ เพิ่งใส่ปุ๋ยมื้อวานฝนตกให้พอดีเลยอย่างดีใจเลยค่ะ อันนี้ทุเรียนหมอนทองเด้อค่ะ ซื้อมาต้นละร้อยแปดสิบพี่น้องกิ่งกระโดง กิ่งกระโดง สวยงามอยู่ค่ะนี่ ปลูกไว้ไปซั่นละพี่น้องถ้าเพื่อเพิ่นเป็นให้ก็ดี ก็ปลูกเขาก็มีความหวังแล้วค่ะเดี๋ยวอันนี้มัน กำลังสิเริ่มปงหยอดอ่อน ฝนตกมาดินซุ่มหลายแต่ว่าน้ำในไหนาบ่ทันได้มีดอกค่ะ แซ่น้อยๆนิดๆน้ำขังน้อยๆค่ะ นี่เขาก็เลี้ยงแบบนี้แล้วพี่น้องนี่นี่ ฝนตกมาก็เขียวแน่ มองใดดินซุ่มแน่ก็เขียวมองใดแห้งก็เลี้ยงพอฝนตกมาก็ ซุ่มซ้ำดี บรรยากาศช่วงนี้ก็บรรยากาศช่วงแบบ บรรยากาศดีนะคะ ฝนตกนี่มีชีวิตชีวาเด้อค่ะ มันก็หกแน่ละพี่น้องกระถางหญ้าไปแน่ค่ะแต่ว่า มัน มันถางบ่ไหว ฟังพุ่นก็สิเป็น ลำไยกับบักม่วงนะละพี่น้องทั้งพุ่นนะ สมองก็บ่พายางไปเบิ่งดอกเด้อเพราะว่าดินมันลมมันจืดหลายพี่น้องลมบุบบุบเลยค่ะ มันบักม่วงบักหยัง นี่พุทราพุทราอันนั้นนะพี่น้องพุทราน้ำอ้อย ปลูกแมงได้หลายแมงหลายหลายค่ะแมลงศัตรูพืชหลายค่ะ ไปกลับคืนไปเมืองทั้งพุ่นก็พี่น้องจืดมันลม เพราะว่าฟังฟังของนี่ขุด ขุดได้บ่ทันโดดบ่ทันได้พอปีครับมันก็ยังมีความลมอยู่ ดินมันหลม นี่ ห้อยถางหญ้าไปเมื่อวานนี่ค่ะฝนตกมาใส่จักหญ้าจะตุยบ่ตุย หญ้าหกหลายหกคักหกแน่ค่ะ แห้งแรงแห้งหญ้าเด้อพี่น้องนี่ หมองนี้ก็บ่ทันได้ถางแล้วอยู่ ถางแล้วคูเดียวค่ะฟังทั้งคูนั่น ไปย่างไปเบิ่งทั้งต้นลิ้นจี่เพราะว่าสมองแต่งกิ่งไว้พาเบิ่งต้นลิ้นจี่ แต่งกิ่งไว้กับพอได้อยู่ค่ะ บักฮุ่งก็เริ่มเป็นหน่วยหลายแล้วค่ะ บ่ได้ปลูกเด้อค่ะบักฮุ่ง พอดีไอ้ มีบักฮุ่งสุกแล้วเอาไปให้เป็ดกินค่ะ เพราะเป็ดทายหมุนออกมาสมองเก่าไอ้ ฝุ่นขี้เป็ดมาใส่พริกใส่หยังนะคะ วันนี้เพิ่นก็เกิดเป็นเบียร์บักฮุ่งเองเลยเด้อค่ะ นี่ เกิดเอง มีแต่บักฮุ่งละแถวนี้ เกิดเองแบบบ่ได้ปลูกเลยเด้อค่ะอย่างดีเลย เป็นหน่วยอนโตนเห็นเตนให้ได้กิน อันนี้ลิ้นจี้ปลูกไม้ค่ะลิ้นจี้เนาะพอหนึ่ง ปลูกซับว่างกันพี่น้องโซนนี้จะเป็นโซนลิ้นจี้เลยเด้อค่ะนี่ ฟังของนี่ ลิ้นจี่เนาะพอหนึ่ง ช่วงเดือนสิงหาสาวหม่องก็สิแต่งอีกรอบนึง แต่งหลังจากที่ว่าเพิ่นไอ้นั่นละพี่น้องเพิ่นเป็นหน่วยเสร็จสาวหม่องก็แต่งบัดนี้พอ พอมาช่วงนี้สาวหม่องก็แต่งกิ่งอีกให้เพิ่นสะสมอาหารแต่งกิ่งออกให้เพิ่นโล่งๆแบบนี้แล้วพี่น้องเพราะว่าแดดจะได้ส่องถึงลำต้นถ้าแดดบ่ส่องถึงลำต้นเพิ่นจะบ่สะสมอาหารในเมื่อบ่สะสมอาหาร ก็บ่มีอาหารที่จะไปกระทุงดอกใด ขึ้นกับสภาพอากาศทำเด้อค่ะถ้าอากาศบ่หนาวก็บ่เป็น เท่าที่ควรอาจสิติดแน่น้อยๆบ่บ่ดก ได้ผลผลิตบ่หลาย เราก็ต้องแต่งกิ่งไว้แต่เพื่อปีนี้อากาศมันหนาว แต่ว่าลิ้นจี่นครพนมบอกเลยว่าติดหน่วยง่ายอีหลีพี่น้อง ติดหน่วยง่ายแต่ว่าเราต้องแต่งกิ่งให้เพิ่น ให้ได้นะคะนี่สมองก็แต่งกิ่งให้เพิ่นโล่งๆ แต่ว่าแต่งแบบนี้ผ่านไปอีกบ่ดนก็หนาขึ้นคือเก่าเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นแตกยอดไว้อีหลี สาวหม่องก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเด้อค่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ยสูตรอื่นดอกพี่น้องสูตรเสมอสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าใส่ บำรุง พูนผลละช่วงไกลสิเบิดฝนสาวหม่องก็สิใส่แปดยี่สี่ยี่สี่เพื่อสะสมอาหาร นี่ใส่แปดยี่สิบสี่ ใส่แปดยี่สิบสี่แล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำค่ะหกสิบศูนย์ศูนย์เพื่อ เพื่อหยังเพื่อระงับใบบ่ให้ใบลิ้นจี่มันโป่งเป็นยอดอ่อนขึ้นมา ช่วงฤดูหนาวค่ะ ช่วงฤดูหนาวนี่สำคัญที่สุดเราต้องระวังเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าห้ามให้ใบลิ้นจี่โป่งเป็นยอดอ่อนเพราะว่าถ้าโป่งเป็นยอดอ่อนปุ๊บใบเพิ่นสิแก่บ่ทันในเมื่อใบแก่บ่ทันฤดูหนาวก็สิเบิดไป บัดนี้การสะสมอาหาร ก็สิบ่สามารถออกดอกได้ค่ะ เป็นแบบนั้นเด้อค่ะ เราก็ต้องฉีด ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดหกสิบศูนย์ศูนย์ค่ะ ฉีดเพื่อระงับใบชะงักใบนะพี่น้องบ่ให้ใบมันป่งให้เพิ่นสะสมอาหารให้กันอาหารไว้หลายๆเวลาลมหนาวโชยมาประมาณจักสิบห้าองศาสิบสี่องศาสิบห้าองศาจังซี่นะคะ ความเย็นติดต่อกันเป็นอาทิตย์นะเพิ่นก็สิป่งเป็นดอกออกมาค่ะ นี่ล่ะวิธีการเฮ็ดลิ้นจี่เราต้องศึกษาสาวหม่องก็ศึกษาตาม YouTube นั่นล่ะค่ะเอามาบอกต่อพี่น้อง เคล็ดลับ แล้วแต่เฮาสิแบบประยุกต์เอาเด้อค่ะ เฮาก็เบิ่งสภาพสวนสภาพอากาศเหมาะสมนำเด้อค่ะนี่บักฮุ่งก็หลายค่ะ นี่ หอยสาวหม่องแต่งกิ่ง ถางหญ้าออกไปแล้วเด้อค่ะโอ้ยฝนตกมาก็อย่าโป่งอีกเด้อหญ้าหกหลายพี่น้องหญ้าอีหยังหกคัก ทั้งบ้านสาวหม่องเป็นดินเหนียวเด้อค่ะดินเหนียวปนดินล้วนบนดินทรายสามดินเลย ฝนตกดินเหนียวคัก เหนียวแห้งอีหลี นี่สังเกตลักษณะการแต่งทรงพุ่มสาวหม่อง ก็สิแต่งแบบ บ่ให้มันแบบ ทึบคัก แสงแดดก็ส่องเข้าในทรงพุ่มใดเด้อค่ะ หนึ่งกันแมลงศัตรูพืชนำสอง เพื่อสะสมอาหารที่สาวหม่องบอกไปบางหันละ แต่เขาแต่งกิ่งเพิ่นออกไปแบบนี้เนาะค่ะนี่สังเกตว่าพี่น้องพุ่มเพิ่นสิโล่ง บัดนี้พอแต่งออกไปปุ๊บ กิ่งที่เฮานี่ มันคือเพิ่นก็สิอ้วนขึ้น แต่ว่าสาวหม่องก็จงกิ่งไว้หลายนั่นละแต่ว่าก็ตามสภาพต้นนั่นละพี่น้องเพราะว่าเบิ่ง มันเป็นเงาออกมาจากดินพุ่นนะคะก็เลยจงไว้แบบนี้ ตามสภาพลำต้นค่ะ เสียหญ้าออกแล้วก็แป้นดีอย่าปงอีกเด้อหญ้าหกหลาย เสียหญ้าเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย อีพ่ออีแม่ก็เสียหญ้าเมื่อย เสียซอยกัน นี่ฝนตกมาก็ตื้มน้ำอยู่ค่ะ ให้นี่ละสิได้กินใส่ปุ๋ยก้อนหมู นี่น้ำหลายอยู่ให้นี่เพราะหยังว่าเตีย เพราะว่าเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ใส่พี่น้อง นอกนั้นเหลียงค่ะอ่ะให้นี่มีน้ำโซลาร์เซลล์ใส่ให้เดี่ยวนี่ละพี่น้องเอ้ยยานบ่ได้กินมันแรงหลายฝนเพิ่งตกเมื่อวานนี่ค่ะหลังจากฝนมาตกแห้งมาเป็นเกือบสองเดือนอีหลีเด้อพี่น้องแห้งแบบแห้งๆเลยพี่น้องท่านใดเบิ่งคลิปสาวหม่องก็สิฮู้ว่ามันแรงอีหลี นี่ค่ะ ชื่นใจฝนตกมาตื้มน้ำหลายเติบเมื่อวานบ่หลายปานนี้อันนี้ฝนตกมาใส่นี่เกือบเพียมฟังน้ำเด้อค่ะนี่ เพราะว่าเปิดโซลาร์เซลล์ใส่พุ่นน่ะเห็นท่อสีฟ้าๆพุ่นน่ะพี่น้อง เปิดน้ำใส่ นี่เห็นบ่สาวหม่องก็สิแต่งทรงพุ่มให้มัน นี่พี่น้องสังเกต พุ่มใหญ่เติบแล้วค่ะ ปลูกได้สามปีกว่าๆจะเข้าสี่ปีค่ะนี่ การแต่งลิ้นจี่ก็สิประมาณนี้ละแต่งทรงพุ่มให้เพิ่นได้อยู่ได้กินแต่เพื่อเพิ่นหนาวมาเป็นหน่วยให้ เฮาก็สิได้อยู่ได้กินเหลือก็ขายค่ะ เพราะว่าเฮาก็ปลูกขายอยู่แล้วเนาะค่ะหวังหวังขายได้เงินได้ทองมาซื้ออยู่ซื้อกินในครัวเรือนเฮานี่ละพี่น้อง นี่ค่ะอันนี้ก็ลิ้นจี่ต้นน้อยปลูกหลังเพิ่น น้ำก็ บ่ได้เปิดใส่ดอกค่ะโซลาร์เซลล์เพราะว่า เดี๋ยวเพิ่นจะอื่นฟังก็เลยบ่ได้เปิดใส่ บรรยากาศ ต้องมีน้ำ มีน้ำมีท่าประมาณนี้ค่ะบรรยากาศก็ดีดี คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ